องค์ปู่พญาครุฑอยากบอกอยากสื่อสารอะไรถึงคุณ สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะคะ องค์ปู่พญาครุฑอยากบอกอยากสื่อสารอะไรถึงคุณ ท่านบอกว่า ถ้าคิดจะศึกษาเล่าเรียนนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารระหว่างระหว่างประเทศงานออนไลน์ดีมากปังมากนะคะ ท่านคอยปกปักรักษาคอยช่วยเหลือคอยหนุนนำอยู่ อืม ท่านบอกว่าไอสิ่งที่เราคิดอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องขอจงซื่อสัตย์กับคำพูดรักษาคำพูดมั่นใจในตัวเองนะคะ แต่การมั่นใจในตัวเองมันดีไหมมันดีมากแต่บางทีติงนิดนึงคือต้องฟังคนรอบข้างด้วยนะคะ สิ่งที่เราทำถูกต้องแน่นอนแต่ให้ฟังคนรอบข้างฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วยอย่าเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่มากเกินไปนะคุณเป็นคนเก่งนะมีความสามารถรอบด้านสามารถจัดการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ดีและผ่านไปได้แบบราบรื่นนะในอนาคตจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากๆนะคะอืมโอ้ไพ่ออกมาเยอะมากอืมปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนะหรือใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่อืมมันดูมืดแปดด้านมันดูหาทางออกไม่เจอเราจงอย่ากลัวกับสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราอุปสรรคตรงเนี้ยมันทำอะไรเราไม่ได้นะมันได้แต่ขู่อืมมันได้แต่ขู่ขู่เพื่ออะไรขู่เพื่อให้เรากลัวไม่กล้าออกจากจุดตรงนี้ทั้งๆที่เราควรจะออกจากจุดตรงเนี้ยนานแล้วนะแต่เรากลัวมากเกินไปนะขอให้เข้มแข็งเห็นอะไรไหมเด็กถือดาบราชินีถือดาบขอให้เข้มแข็งตรงไปตรงมาซื่อสัตย์กับความคิดความรู้สึกของตัวเองและลงมือกระทำอ่ะจริงอยู่ว่าให้ฟังคนรอบข้างแต่การฟังคนรอบข้างควรเลือกฟังสิ่งที่มันถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่เรากลัวเออนะอะไรที่มันดูวุ่นวายยุ่งเหยิงอ่ะมันมันไม่ขนามือเรานะเรามีความสามารถอืมเรามีความสามารถเรามีอำนาจมากพอที่จะแก้ไขนะถ้าเรากลัวจริงๆพูดถึงว่าเรารอเวลาได้ไหมรอได้นะอ่ารอให้ความวุ่นวายเนี้ยมันสงบลงไอการรอของเราอ่ะอย่าให้มันนานเกิน ประมาณสองเดือนอย่าให้เกินนี้นะคะ การใหญ่ที่เราวางแผนไว้นะ แผนการใหญ่ที่เราวางแผนไว้อย่าให้เกินสองเดือน ขอให้
โอ้
รีบตัดสินใจลงมือกระทำ
แต่ผู้หญิง
นะ ไอการลงมือกระทำสิ่งต่างๆของเราน่ะ มันจะให้ผลตอบแทนที่ดี จะให้ความก้าวหน้า ความสำเร็จ การยอมรับจากสังคมรอบข้าง การงานการเงินที่ดีนะ สมฐานะสมความสามารถ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์
กูยิงมี เลข
นี่คือสิ่งที่ปู่พญาครุฑอยากบอกสื่อสาร ถึงคนที่ กราบไหว้บูชา ท่านมาตลอด แม่หมอก็เป็นหนึ่งคน คำทำนายนี้แม่หมอก็ขอรับเช่นกันนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้กูหนึ่งสี่
ส่วนคุณรับคำทำนายฝากกดใจกดติดตามอยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัว
มาได้หกตัว
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือแอด ไอ ดี มา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ